สวัสดีครับ ผมแชมป์สามร้อยนะครับ ในนามกรรมการผู้จัดการในฐานะผู้บริหาร สามร้อย Garagelife Showroom นะครับ และปัจจุบันตอนนี้นะครับ มันมีกระแสดราม่าในโลกโซเชียลค่อนข้างหนักนะครับ ในเรื่องของกระแสดราม่ารถไฟไหม้ มินิไฟไหม้ รวมไปถึงเต็นท์รถสีเหลือง เต็นท์รถตัวเลขนะครับ ซึ่งผลกระทบอย่างหนัก กับตัวบริษัทและตัวกิจการของผมครับ ผมบอกเลยครับ ณ วันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยครับ ทางโชว์รูมผมเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับ เสียชื่อเสียง โดนการยกเลิกเคส ซื้อแล้วก็ขาย รวมไปถึงทุกช่องทางแพลตฟอร์มในโซเชียล ในฐานะที่ผมเป็น influ ด้วยนะครับ ก็โดนถล่มเละมากนะครับ ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับ ทำให้ผมเสียชื่อเสียง ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมมาทราบเรื่องในวันที่ สิบเก้า กันยาในวันศุกร์นะครับ ในขณะที่ผมกำลังไลฟ์สดเพื่อเพิ่มยอด ขายให้กับโชว์รูมนะครับ ต้องกล่าวนำแบบนี้ครับว่าก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าทำไมยอดของเราตกนะครับ เราก็ไม่ได้เอะใจเลย จนมาถึงวันที่ สิบเก้า เนี่ย ณ ขณะที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ย ผมโดนถล่มอย่างหนัก ให้ชี้แจงเรื่องของรถดราม่าในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ เป็นรถมินิ เต็นท์รถสีเหลือง ซึ่งทุกคนชี้นำมาเป็นทางผมนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่า ณ วันนี้เนี่ยผมขอชี้แจงในรายละเอียดของรถคันนี้เบื้องต้นนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆหรือแฟนคลับของผมเนี่ยได้เข้าใจในตัวผมมากขึ้น และตัวบริษัทและกิจการของผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอชี้แจงในประเด็นของ Mini Cooper ฝากขายนะครับ ทางลูกค้าหรือเจ้าของผู้ถือกรรมสิทธิ์รถมินิคันดังกล่าวเนี่ยเคยนำมาฝากขายกับบริษัท สามร้อย กะลาดจริงครับ และบริษัท สามร้อย กะลาดเนี่ยก็มี policy การตรวจสอบรถก่อนนำมาฝากขาย เราตรวจไม่พบครับกับสิ่งที่ผิดปกติ รถคันนี้ได้ฝากขายกับเราอยู่ระยะหนึ่งครับ แต่ไม่เกิดการขาย ทางลูกค้าเล็งเห็นว่าอีกที่สามารถที่จะขายรถคันนี้ได้ ทางลูกค้าจึงขอย้ายรถคันดังกล่าวไปอีกหนึ่งโชว์รูมครับ เพื่อไปฝากขาย ทางโชว์รูมอีกที่หนึ่งครับ ก็มีการตรวจสภาพก่อนฝากขายเช่นกัน ก็ตรวจไม่พบในสิ่งที่ผิดปกติครับ รวมไปถึงเจ้าของรถครับ มีการยืนยันสภาพของรถมินิคันดังกล่าว รวมถึงแนบใบเสร็จการ service ต่างๆครับ เพื่อยืนยันว่ารถคันดังกล่าว ไม่พบสิ่งผิดปกติครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ผมมีหลักฐาน เป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรครับ ในฝั่งของผู้ขายครับ เรามีเอกสารพอสมควรนะครับ ในส่วนของผู้ขาย หรือเจ้าของรถ เราก็มีพอสมควรครับ รวมไปถึงบิลใบเสร็จต่างๆนะครับ แต่ผมขอสงวนสิทธิ์ในการเปิดเผยข้อมูลดังนี้นะครับ ในส่วนของประเด็นที่หลายๆคนสงสัย ว่าทางผู้ขายรถคันดังกล่าวหรือโชว์รูมอีกหนึ่งโชว์รูมเนี่ยเป็น partner ของเราจริงหรือไม่ ผมต้องตอบตรงนี้เลยครับว่าจริงครับ แต่เราเป็น partner ที่ไม่มีการร่วมค้าหรือได้ผลประโยชน์ต่อกันครับเป็นเพียงแค่ partner service และ maintenance บำรุงรักษารถยนต์ภายในโชว์รูมของ สามร้อย Garage ครับซึ่งเรามีหลักฐานครบถ้วน ประเด็นที่เกิดจากบุคคลท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นคลิปที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียต่างๆทำให้เข้าใจว่าเป็นทางเราและยังมีการยืนยันว่าเป็นทางเราอย่างไม่เป็นความจริง ทำให้ทางเราเดือดร้อนและเสียหาย หลักฐานทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้วครับ ผมขอยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นตามที่ผมแถลงตั้งแต่ต้นผมออกมาทำคลิปนี้เพื่อชี้แจงความจริงป้องกันส่วนได้เสียไม่ได้โจมตีใครครับและเตรียมดำเนินการทางกฎหมายต่อไปขอบคุณครับ